สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมอ้วนทรงพลนะฮะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีทุนมา สามร้อย บาทนะครับวันนี้ก็จะมาทำกำไรให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มนะครับขอกันมาเยอะมากเลยสำหรับทุนหลักร้อยนะครับอยากให้บวกหลักพันให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูแล้วกันนะครับมานะฮะเดี๋ยวขอเข้าที่โต๊ะสี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะมานะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับห้องนี้ก็เป็นเค้าไพ่สองตัด นะครับดูง่ายๆเลยนะเป็นเค้าไพ่สองตัดอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม้แรกครับผมไม่รอเลยนะผมไปเลยครับขออนุญาตเทหมดหน้าตักที่สีน้ำเงินเลยครับไม้นี้ฮะ มาดูกันนะครับผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะสำหรับการเทหมดหน้าตักนะครับผมเพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับมาเรียนรู้การเดินเงินซะก่อนนะครับก่อนที่จะเล่นนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะครับมาไม้นี้ฮะขอสวยๆครับผมมา หน้าเจ็ดมาฮะ เราสี่แต้มครับ สวยครับเราเก้าหลังครับดอกนี้ฮะเรียบร้อยครับผมบวกมาแล้วนะครับสำหรับไม้แรกนะครับกับการเทหน้าตักของผมนะฮะตอนนี้บวกมาหนึ่งเท่าตัวของเงินทุนนะครับก็คือกำไรสามร้อยทุนสามร้อยเป็นหกร้อยนั่นเองนะครับไม้ต่อไปครับขอเล่นต่อเลยแล้วกันนะสำหรับไม้นี้ครับผมขอยัดดันที่สีแดงก็แล้วกันนะฮะไม้นี้ขอเทอีกสักไม้ครับมานะครับหกร้อยไปเลยที่สีแดงนะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับผมผมเน้นย้ำตรงนี้นะว่าอย่าไปทำตามกันเด็ดขาดนะครับอย่าเอาเงินที่ใช้จ่ายภายในครอบครัวมาเล่นนะครับในการเล่นบาคาร่านะครับผมบอกไว้เลยนะฮะ ให้เป็นเงินเย็นนะครับนำมาเล่นนะฮะเอามาลงทุนนะครับผมนะ มาลุ้นกันต่อครับสำหรับไม้นี้ฮะหน้าสองมา โอเคสวยครับป๊อกแปดครับผมดอกนี้ฮะบวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะครับผมนะสวยงามเลยนะครับจากทุนสามร้อยตอนนี้ผมบวกมาที่ อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับตอนนี้นะค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาไม้ต่อไปผมขอเล่นที่อ่าเศษมันก็แล้วกันนะไม้นี้ครับผมไปที่สีน้ำเงินครับไปหนึ่งร้อย ห้าสิบเลยแล้วกันครับไปนะครับผมจะเหลืออยู่ตอนนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็คืออ่าทุนสามร้อยนะครับกำไรเจ็ดร้อยนะครับถือว่าดีนะนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆแล้วกันนะถ้าบวกอยู่ผมก็จะเล่นปลายมันไปเรื่อยๆนะครับคือตอนนี้ผมพอใจในกำไรที่ผมได้มาแล้วนะครับ โอเค เราสี่แต้มฮะกงไป โอ้โหเรียบร้อยครับไม้นี่บวกมาอีกนะครับอีกสามร้อยนะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมได้กำไรมาแล้ว หนึ่งพัน นะฮะจากทุนสามร้อยเท่านั้นเองนะครับทำกำไรได้เลยนะครับมานะฮะไปต่อครับผมผมขอวิเคราะห์เค้าไพ่ต่อแล้วกันนะสำหรับไม้ต่อไปผมคาดว่ามันน่าจะออกที่สีน้ำเงินอีกเช่นเดิมนะครับแล้วผมบอกไว้ก่อนนะถ้าผมลบไม้ไหนผมจะเลิกเล่นไม้นั้นเลยนะครับ ลบคือพอนะครับถ้าบวกก็ไปกันต่อเรื่อยๆนะฮะคือตอนนี้ผมคงกำไรไว้คงที่อยู่แล้วนะครับกับวิธีการตั้งเป้าหมายอย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนควรที่จะตั้งเป้าหมายก่อนที่จะเข้ามาเล่นนะฮะ มานะครับผมเปิดมาสวยๆฮะ หน้าแปดลงมาเออโอ้โหสวยครับป๊อกแปดอีกหนึ่งไม้ครับดอกนี้ฮะ กี่ไม้ติดแล้วครับตอนนี้เนี่ย ตอนนี้บวกกันมาสี่ไม้ติดไปที่เรียบร้อยครับทุกคนฮะค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ กำไรผมอยู่ที่พันสามแล้วตอนนี้นะครับบ้าปฏิโทนะครับไปต่อฮะมาไม้นี้ครับขอดันต่อที่สีแดงก็แล้วกันนะครับไม้นี้ผมไปหนึ่งร้อยพอนะครับ ขอเดินเงินแบบตามใจฉันกันแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจการอ่านเทคนิคเค้าไพ่แบบนี้นะครับอยากอ่านเป็นอยากทำกำไรได้นะแอดไลน์เข้ามาข้างล่างนี้เลยนะครับนอกจากจะสอนเทคนิคแล้วยังมีการนำเล่นต่อวันด้วยนะครับประมาณ สี่ถึงห้า รอบเลยทีเดียวนะครับใครอยากเข้าอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาแล้วกันนะฮะโอ้โหมานี่เราโดนแล้วครับทุกคนนะผมพอแล้วกันนะนะครับตอนนี้ผมพอนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไม้ไหนเสียผมพอไม้นั้นนะครับตอนนี้เล่นมาห้าไม้นะครับบวกสี่แพ้หนึ่งนะครับแพ้ไม้หนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้กำไรเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมรวมทุนก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพอแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็เพื่อนๆนะครับที่ดูนะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครอยากอ่านเค้าไพ่เป็นอยากรู้เทคนิคการเดินเงินนะครับก็แอดไลน์เข้ามานะครับพร้อมกับเข้ากลุ่มนำเล่นฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันทุกคนครับสวัสดีครับ